วันนี้พาเพื่อนๆมาบินเที่ยวชมทะเลแหวก สถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกอำเภอศรีขอรภูมิครับ บินขึ้นมาแล้วก็ตรงไปที่ทะเลแหวกกันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวพาลูกหลานมาเล่นน้ำกันเยอะมากๆครับพ่อค้าแม่ขายก็มาขายของกันเยอะคลึกครื้นน่าดูครับ ลักษณะเป็นสันดอนทอดยาวไปถึงกลางน้ำที่เป็นสีฟ้า จึงเป็นที่มาของชื่อทะเลแหวกนั่นเองครับ
ลอยอยู่กลางฟ้าเส้นขอบรุ้งสวยงามสุดสายตาที่ตามหาบนฟ้าคือคำตอบของใจ
บินเข้าไปชมตัวอำเภอศรีขอรภูมิกันหน่อยครับ นี่ก็คือโรงพยาบาล ตัวอำเภอศรีขอรภูมิก็ดูเจริญขึ้นมา ไม่แพ้อำเภอเมืองเลยครับ
สุขที่แท้ที่ต้องการได้มาชื่นชม ให้มันสมที่รอคอยมานานแสน
บินเที่ยวจนหนำใจแล้วก็กลับมา landing กัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ